สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่การดูดวงเดือนธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กับ Diamond Magic Tarot นะคะ การดูดวงนี้จะดูด้วยไพ่ Tarot อย่างเดียวนะคะ ซึ่งเป็นการเปิดไพ่ตามลัคนาราศีของท่าน หากท่านใดต้องการให้เฉพาะเจาะจงสำหรับตัวท่านเลย ก็สามารถที่จะแอดไลน์มาดูส่วนตัวได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของการทำนายจากไพ่นะคะ อยากให้ท่านรับพลังงานดีๆไป ไปใช้เป็นแนวทางในการใช้ชีวิต หากไพ่ทำนายอะไรที่เป็นการเตือนขึ้นมา ก็อยากให้ท่านนำไปใช้ในการแก้ปัญหา หรืออาจจะเป็นเรียกว่าเป็นแนวทางในการแก้ปัญหาเบื้องต้นก่อนก็ได้ค่ะ ค่ะสำหรับการดูดวงนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่รับชม Diamond Magic Tarot ตลอดมานะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูดวงกันเลยค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปของชาวลัคนาราศีเมษนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึง สิบสี่ พฤษภาคมนะคะ ก็เรามาเริ่มดูกันค่ะว่าดวงเดือนธันวาคมจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ขออนุญาตเปิดไพ่แทนชาวลัคนาราศีเมษทุกท่านนะคะชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ในเดือนนี้ ไพ่บอกว่าตัวคุณเนี่ย มีความเรียกว่า ชาวราศีเมษหรือชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ในเดือนนี้นะคะ มันจะเป็นเดือนที่เรียกว่าตัวคุณเองอะค่ะ จะมีความเรียกว่าไพ่ตัวตนของคุณบอกว่าคุณอะคิดถึงอะไรเก่าๆ คนรักเก่า ความรู้สึกเก่าๆ สิ่งดีๆที่มันเคยเกิดขึ้นกับตัวคุณ หรือว่าคุณอาจจะได้พบเจอเพื่อนเก่า คนเก่าๆในชีวิตได้กลับเข้ามาให้ของขวัญของคุณ ให้กลับเข้ามาให้ของขวัญกับคุณ กลับเข้ามาให้สิ่งดีๆกับคุณ หรือได้ไปเจอคนที่แบบคุณไม่คิดว่าจะเจอก็ได้เจอกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่มันจะเป็นนิมิตหมายในเรื่องของสิ่งที่ดีๆนะ ที่มันจะเกิดขึ้นนะคะ ต่อไปเป็นในเรื่องของการงานนะ การงานของคุณ เดือนนี้คุณจะได้รับโปรเจกต์จากเจ้านายนะคะ ซึ่งบางทีอาจจะได้รับมอบหมายงาน หรือเป็นการเริ่มต้นการทำงาน หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นอะไรใหม่ๆอะค่ะ มันจะเกิดขึ้นกับตัวคุณนะคะ ไพ่บอกว่าตัวคุณเองจะได้รับงานใหม่ ได้รับมอบหมายงาน หรือว่าได้ทำงานอะไรใหม่ๆนะคะ สำหรับชาวราศีเมษนะ อ่าเดือนนี้คุณอาจจะต้องอ่าอยู่ใกล้ชิดหัวหน้าหรือว่าเพื่อนร่วมงานมากมายนะคะ ให้คุณฟังเสียงหัวใจตัวเองนะ สิ่งที่เราตั้งใจทำเอาไว้อะค่ะ คือไม่ต้องไปฟังใครนะคะ แล้วก็สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นมันก็จะเกิดขึ้นกับตัวคุณเองนะคะอาอาจจะมีคนเข้ามาพูดจาให้คุณไม่สบายใจนะคะ ในช่วงนี้ แต่ว่าก็จะผ่านพ้นทุกอย่างไปได้ด้วยดีนะ ชาวราศีเมษนะคะสำหรับคนที่ทำธุรกิจคนที่ทำธุรกิจเดือนนี้มีไอเดียใหม่ๆ สิ่งที่คิดจะทำเดือนนี้เป็นความถนัดของคุณน่ะ เป็นแบบบางคนทำในเรื่องของธุรกิจการค้าอะไรก็แล้วแต่ที่คุณถนัดนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จได้นะ เพียงแต่ตัวคุณเองอย่าเพิ่งเบื่อหน่ายท้อไปก่อนนะคะ เดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณจะประสบความสำเร็จ อาจจะไม่ใช่ต้นเดือน อาจจะเป็นปลายเดือนก็ได้นะคะ มีคนเข้ามาให้คุณช่วยเหลือในเรื่องของสายงาน ก็คุณช่วยเหลือไปเถอะค่ะ แต่ว่าคุณช่วยเหลือแล้วเนี่ยเขาก็เรียกว่าเขาจะได้ดำเนินงานของเขาไปได้ด้วยดี ตัวคุณเองก็ได้รับผลตรงนั้นด้วยนะคะ ในเรื่องของการงานนะ แล้วก็การทำธุรกิจนะคะ ต่อไปเป็นในเรื่องของคนที่มาดูเรื่องการเงินกันนะคะ การเงินเดือนนี้ของชาวราศีเมษนะ เป็นเดือนที่เรียกว่า ตัวคุณเองมีการนำเงินเก่าๆมาใช้เพื่อซื้อความมั่นคง ซื้อความสุขให้กับตัวเอง ให้ระวังเรื่องของการเงินว่า เอ่อ การเงินของคุณนะคะ มันมีสองอย่าง คือถ้าคุณไม่ซื้อของเยอะ หรือว่ามีการซื้อของขวัญให้เพื่อนเก่า หรือว่าอะไรเงี้ย มันจะเป็นในเรื่องของ อ่า การนำเงินไปใช้ในเรื่องของสุขภาพ ไปเสียเรื่องสุขภาพซะมากนะคะ ให้ระวังเรื่องสุขภาพนิดนึงนะ สุขภาพของคุณช่วงนี้มาจากความเครียดของคุณเอง คุณคิดมาก คุณวิตกจริตในเรื่องของสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้น ให้ระวังเรื่องความเหนื่อยล้าของร่างกาย ช่วงนี้ให้เซฟร่างกายให้มากนะคะ พักผ่อนให้เพียงพอ แล้วก็ อ่า ตัวคุณเองก็มีโอกาสที่จะได้รับเงินจากในส่วนของสิ่งเก่าๆที่คุณทำมาอาจจะเป็นเงินปันผล หรือว่าเงินที่คุณตั้งไว้ หรือบางคนยืมเงินคุณไปก็อาจจะเอามาคืนในเดือนนี้นะคะ เดือนนี้ถือว่าการเงินของคุณดีนะ อ่า การเงินของคุณมีเงินเข้ามาค่ะ จากการทำงานนะคะ ไพ่ไม้เท้าบอกว่าตัวคุณเองจะได้เงินจากการทำงานนะคะ แล้วก็เงินตรงเนี้ยมันจะทำให้คุณเนี่ยเรียกว่ามีความสุขแหละ เออ ได้รับมาแล้วมีความสุขแต่ระวังหมดไปกับเรื่องสุขภาพ แล้วก็การใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนิดนึงนะคะ ในเรื่องของเงินของชาวราศีเมษนะ บางคนนำเงินเก็บมาใช้ก็ได้นะ มันเป็นประมาณนั้นนะคะ ต่อไปเป็นเรื่องของคนที่มีความรักนะคะ คนที่มีความรักชาวราศีเมษนะคะ คนโสด คนโสดเดือนนี้จะเป็นเดือนที่ตัวคุณเองยังไม่พร้อมอะที่จะก้าวไปกับคนคนที่คุณรู้สึกดีด้วยนะคะ เขาคนนั้นมีความมั่นคง มีความเรียกว่ามีความ พยายามเข้ามาหาคุณอะแต่ว่าคุณรู้สึกได้ว่าเขาคนนั้นอาจจะมีใครอยู่แล้วหรือว่าเอ่อเขาไม่เขาอาจจะเป็นพ่อม่ายลูกติดหรือว่าเป็นในส่วนของคนที่เข้ามาแล้วแบบเหมือนเขามีพันธะอยู่แล้วอะไรประมาณนี้นะคะคุณเองมีช่วงที่ต้องเลือกมีคนสองคนเข้ามาคนนึงอาจจะเป็นเด็กกว่าหรือว่าเป็นคนที่รู้สึกว่าแบบโลดโผนอะคือเหมือนอิสระรักอิสระอะไรประมาณนี้ส่วนอีกคนนึงมีความมั่นคงมีความมั่นคงในที่นี้คือเขาอาจจะเป็นพวกชาวธาตุลมก็ได้นะคือมีความมั่นคงในชีวิตแล้วก็ มีความเก่งนะคะตัวคุณเองไม่รู้จะเลือกใครอะแต่มีคนใดคนหนึ่งที่เขาอาจจะปิดบังซ่อนเร้นคุณอยู่ในเรื่องของความสัมพันธ์ลับๆนะคะตรงนี้ให้ระวังนิดนึงนะคนที่โสดนะคะ คุณอาจจะยังไม่ได้เลือกใครนะเหมือนอยู่ในช่วงลังเลว่าจะเลือกใครดีนะคะต่อไปเป็นเรื่องของคนที่มีชีวิต คู่แล้วนะคะคนที่มีคู่แล้ว ช่วงนี้คุณเครียดวิตกกังวลนะอืมคนมีคู่แล้วให้ระวังสุขภาพของคู่หรือสุขภาพของตัวคุณเองนะคะมันจะมีเรื่องของสุขภาพเข้ามาความเครียดความวิตกกังวลนะคะแล้วก็ตัวคุณเองเนี่ยอาจจะต้องมีการไปหาคุณหมอหรือว่าไปปรึกษาคุณหมอหรือผู้เชี่ยวชาญที่เขามีความรู้ในเรื่องของอ่า เรื่องของสุขภาพหรืออะไรเงี้ยนะในเดือนในเดือนนี้ให้ระวังเรื่องคู่มากๆเพราะว่าตัวคุณเองหรือเขาเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะไพ่สีดาบออกมาเนี่ยให้ระวังเรื่องสุขภาพของคู่หรือของคุณเองนะคะอาจจะต้องใช้เงินไปกับเรื่องของสุขภาพจริงๆเนาะในส่วนตัวนี้ ต่อไปเป็นเรื่องของ การเรียนนะคะ เรามาดูกันว่าเป็นไงบ้างการเรียนนะคะ การเรียนของชาวลัคนาราศีเมษนะคะเดือนนี้ดูแล้วเหมือนคุณจะได้เฉลิมฉลองนะ เรื่องการเรียนไม่น่าห่วงอะ เปิดเพิ่มให้นิดนึง Temperance มีการแบบ อืมสิ่งที่คุณตั้งใจทำมามันอาจจะมีความเหนื่อยความล้านะแล้วก็ช่วงนี้มีการต้องปวดหัวไปกับการเลือกคณะเลือกอ่าที่จะเรียนหรือบางคนอยากไปเรียนแล้วก็ติดนู่นติดนี่ติดนั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดือนนี้คือมันจะเป็นเรื่องปวดหัววิตกกังวลนิดนึงแต่สุดท้ายแล้วคุณก็จะได้เรียนในสายเรียนสายงานที่สายการเรียนที่คุณชอบคุณจะได้เรียนในสิ่งที่คุณแบบรู้สึกว่ามันมีความสุขกับตัวคุณเองนะคะสุดท้ายแล้วอาจจะต้องพึ่งพาผู้ใหญ่นะคะให้ช่วยเลือกให้นะในเรื่องของการเรียนอาจจะมีผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือนะคะเดือนนี้ชาวราศีเมษก็เป็นเดือนที่เริ่มต้นอะไรใหม่ๆเป็นเดือนที่แบบให้ระวังแค่เรื่องสุขภาพอย่างเดียวนะดูแล้วนะคะเรื่องการเงินหรือว่าเรื่องการงานดูแล้วไม่น่ามีปัญหาอะไรติดขัดนะคะก็สู้ๆนะคะชาวราศีเมษขอให้คุณประสบความสำเร็จในทุกๆด้านนะคะแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ